เจริญพรญาติโยม เช้าวันนี้เป็นเช้าของวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 วันนี้อยากจะมาคุยมาสนทนาธรรม ในเรื่องของการปฏิบัติ ว่าการปฏิบัตินั้น ทุกคนล่ะครับ ไม่ว่าใครทั้งนั้น ย่อมมีปัญหาและอุปสรรคเกิดขึ้น ถ้าเราฉลาดเลือก เรียกว่าเอาปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาในชีวิตนี่แหละครับ เป็นเครื่องปฏิบัติอีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ได้กัลยาณมิตรหรือว่าเพื่อนๆเราผู้ร่วมปฏิบัติธรรม จะรู้จักกันหรือว่าไม่รู้จักกันก็ตาม มาแบ่งปันความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติ มาบอกกล่าว มาบอกวิธีของการปฏิบัติ เช่นอาตมาเนี่ยก็ถือว่าเพื่อนๆใน YouTube เพื่อนๆใน Facebook เพื่อนๆในอุปกรณ์การเรียนรู้ต่างๆนี่นะเป็นกัลยาณมิตร เป็นเพื่อนที่ดีนะเรียกว่าเป็นองค์ของการสนับสนุนการปฏิบัติธรรม เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ทั้งบอกแนวทางปฏิบัติ ทั้งบอกวิธีปฏิบัติ แล้วก็บอกหนทาง และที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจว่าเรายังมีเพื่อนอยู่ เรายังมีเพื่อนผู้ร่วมปฏิบัติในแนวทางของพระพุทธเจ้า เรียกว่าเพราะว่าพระพุทธศาสนาเกิดมาขึ้นมามีมาแล้วก็ดำรงคงอยู่จุดมุ่งหมายของพระพุทธองค์ตามที่อาตมาเข้าใจ ก็เพื่อจะสนับสนุนให้พุทธบริษัทพากันปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมชาตินี่แหละครับ แล้วก็ให้เข้าถึงสู่จุดมุ่งหมายให้ได้ แต่ว่าจะมากจะน้อยนั่นก็อยู่ที่ความรู้ความสามารถความพยายามว่าใครจะมีความอดทนได้แค่ไหนเราใครจะมีความเพียรได้แค่ไหนใครจะมีปัญญาได้แค่ไหน ก็คือ ความสามารถที่เกิดขึ้นแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน แต่ว่า ทุกคนก็พยายามเป็นกำลังใจ ให้กันและกันในแง่ของผู้ปฏิบัติ พยายามบอกกล่าวบอกวิธี แนะนำ หลายๆวิธีเราก็มาทดลองปฏิบัติดูว่าเราเหมาะกับ วิธีการไหน ไม่ว่าจะเป็น สมถยานิกหรือว่าวิปัสสนาญาณิก ไม่ว่าจะเป็นในระดับว่าเจริญ สมาธิ ขั้นสูงสูงจนได้ฌาน ได้สมาบัติ หรือว่าจะเอาแค่สมาธิเบื้องต้นเราก็ เป็นกำลังใจแล้วก็บอกวิธีกัน ว่าจริตนิสัยเราเป็นอย่างไรแล้วเราก็สามารถเลือกที่จะเดิน คือว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันนั่นเอง นั่นก็คือการที่อาตมา ได้ดูข้อมูลข่าวสาร จากในระบบเทคโนโลยีต่างๆในโทรศัพท์ใน เครื่องมือสื่อสารทุกชนิดแหละครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กันและกัน ยิ่ง เรื่องของ YouTube เนี่ยโอ้ช่วงนี้รู้สึกว่าเป็นช่วงที่เจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง เพราะว่ามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ นะ ออกมา แสดงธรรมใน YouTube มากมายเราก็เลือกเอาให้ตรงกับจริตนิสัย ก็ถือว่ามีประโยชน์ เป็นความรุ่งเรือง ของการเรียนรู้ข้อมูลข่าวสาร อย่างยิ่งแล้วก็อย่างมากด้วย เพราะว่ายิ่งเรา ดูข้อมูลในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ย ระบบ AI เขาก็จะช่วยเราเลยให้ได้พบครูบาอาจารย์ ที่เราสนใจ ถ้าเราสนใจเรื่องใดเนี่ย AI เราจะเปิดในโทรศัพท์เนี่ยดูเรื่องนั้นแล้วระบบ AI เขาจะทำงานทำหน้าที่เป็นอัตโนมัติเลยก็ว่าได้มันจะขึ้นเรื่องที่เราสนใจ ปานว่าเขาไปนั่งอยู่ในจิตใจเราประมาณนั้นแหละครับ แต่ว่าเราก็ไม่ลืมว่ายังมีอีกส่วนหนึ่งที่คอยทำร้ายจิตใจเรา คือว่าคอยมาเป็นพญามารแล้วครับ คอยมา พูดให้เรา ท้อบ้าง พูดให้เราไม่มีกำลังใจบ้าง บั่นทอนความรู้สึก บั่นทอนจิตใจ บอกว่าโอ้ยมรรคผลนิพพานไม่มีหรอก มันทำไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น ทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับล้วนจะเป็นการบั่นทอนนั่นมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่ ต้องมีขึ้นต้องเกิดขึ้น พระพุทธองค์ก็คงจะเจอเหมือนกันเมื่อครั้งที่ เจ้าชายสิทธัตถะ บำเพ็ญเพียร ฝึกปฏิบัติตั้งแต่เริ่มแรกเลยจนฝ่าจะ บรรลุ ก็คงจะ ต้องใช้คำว่า เจ้าชายสิทธัตถะก็เลย ยกเรื่องของขันติความอดทนนี่แหละครับ ไม่ใช่เรื่องอดทนเฉพาะเรื่องกายอย่างเดียว ความอดทนเนี่ยที่เกิดทางใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการลบหลู่ดูถูก ดูหมิ่น เหยียดหยาม เนี่ยต้องมีขึ้น แน่นอนโอ้โหยิ่ง เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเคยเป็นพระโอรสมาก่อน พวกพญามารเขาก็คงจะ พากันมาดูถูกแล้วก็ พยายามจะทำให้กลับไปเป็นเจ้าชายอย่างเดิมกลับไปครองราชย์ เช่นเดิมนั่นเอง คือว่าถ้าเจ้าชายสิทธัตถะไม่มีความพยายาม ไม่มีขันติความอดทน มันจะโดนพญามาร ดึงกลับไป ให้เวียนว่ายตายเกิด ให้กลับไปเป็น เจ้าชายในเมืองไม่สามารถบรรลุ มรรคผลพระนิพพานได้นั่นเอง ไม่ว่ามันจะมาในรูปแบบ ต่างๆนั่นเองก็เห็นมีผู้ปฏิบัตินั้นต้องพ่ายแพ้ต่อ พญามารแล้วก็เสนามาร กันมากมาย ถ้าพูดง่ายๆให้ฟังรู้เรื่องก็คือ เรื่องของ นักปฏิบัติแล้วก็กลับไปใช้ชีวิต อย่าง ชาวบ้าน เช่นถ้าเป็นพระก็โดน พวก สตรี มาล่อมั่งเรื่องกามตัณหามั่งที่ผ่านไม่ได้ แล้วก็เรื่องความลำบาก แล้วก็เรื่อง อะไรอีกจิปาถะที่เป็นอุปสรรค อาตมาก็ บอกว่านึกในใจว่าอุปสรรคและปัญหาต่างๆนั้นไม่ต่างอะไรกับพญามารแหละครับ พญามารในที่นี้ถ้าเรามาในรูปของ นามธรรมก็คือเรื่องของความคิดและความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นแหละครับ แบบที่เขาบอกแหละครับความคิดเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้น เพราะสิ่งต่างๆนั้น มันจะมีพลังอำนาจก็อยู่ที่ความคิดแหละครับ เพราะความคิดปรุงไปแล้วครับ ถ้าเราไป มา ยอมรับ ไปปรุงแต่ง เราก็จะเป็น ทุกข์ ปัญหาและอุปสรรคมันก็จะเกิดขึ้นมาถ้าเราไปคิดปรุงแต่ง ตามความเข้าใจของอาตมานะครับ อาตมายังคิดว่าที่พระพุทธองค์ นั่ง สมาธิ เจริญวิปัสสนาในช่วงตั้งแต่หัวค่ำยันรุ่งเช้าเนี่ยตอนช่วงหัวค่ำก็บอกว่า ก็ มีความรู้เกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่อาตมามองเห็นก็คือเรื่องของพญามารแล้ว พญามารก็คือในที่นี้อยากจะใช้คำว่าความคิดนั่นเองความคิดไม่ว่าจะเป็น เรื่องอดีตต่างๆที่ผ่านมานะ เราไม่ต้องพูดถึงระลึกชาติได้แล้วครับเราระลึกถึงอดีตที่เคยมีความสุข ความสบาย น้อยคนครับ ที่จะมายอมลำบาก ในการปฏิบัติส่วนใหญ่จะกลับไป ใช้ชีวิตอย่างสบายสบายดีกว่าคิดว่าความสุขนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอย่างนั้นก็ไม่ว่ากันก็กลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแบบชาวโลก พอดึกๆขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็นเรียกว่าพญามารอีกตัวหนึ่งมันจะไม่อยู่ในอดีตแล้วครับมันจะมาในรูปของความคิดปรุง ความคิดปรุงทำให้เราท้อถอย ทำให้เราเกิด ความเบื่อหน่ายเกิดปัญหาและเกิดอุปสรรคได้นั่นก็คือความคิดปรุงไปให้ค่าอย่างนั้นอย่างนี้ เรียกว่าความคิดปรุงตรงนี้แหละครับ เป็นพญามาร พอ ช่วงที่เจ้าชายสิทธัตถะท่านจะสำเร็จท่านก็คง มีปัญญาเกิดขึ้น แล้วก็มองเห็น แล้วก็เป็นผู้ดู เป็นผู้รู้ เป็นผู้ดูเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นตรงนี้แหละครับจะทำให้เจ้าชายสิทธัตถะนั้น สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้ ในความเข้าใจของอาตมานะครับ เจ้าชายสิทธัตถะ คงมองเห็นว่าโอ้ความคิดมันเกิดขึ้นนะ แล้วเราก็ไปให้ค่า เป็นชอบเป็นชัง มันจึงเกิดเป็นความทุกข์ขึ้น มันจึงเกิดเป็นปัญหาและอุปสรรคเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าเรา เจ้าชายสิทธัตถะก็คงลำพึงลำพันแหละ ถ้าเราเป็น ผู้เห็น ผู้ดูผู้รู้ผู้เห็น ตรงนี้มันจะ ไม่ทำให้เราเป็นทุกข์ เพราะเราจะ เห็นว่า มันเป็นแต่เพียงความคิดที่เกิดขึ้น เราจะทำตัวเป็นผู้ดู ผู้รู้ว่าความคิดมันเกิดขึ้น ความคิดมันคิดปรุงขึ้นนั่นเอง มันไม่มี ตัวไม่มีตน ไม่ว่าจะเป็น รูปรสกลิ่นเสียงที่เข้ามาสัมผัสมันก็เป็นอาการ ต่างๆอย่างชาวโลกนั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือ ความคิดที่เราปรุงนั่นเองจึงเกิดเป็นตัวตนขึ้น ถ้าเราไม่มีความคิดปรุงเราไม่ได้ไปให้ค่ากับสิ่งต่างๆเราก็ทำตัวเป็นผู้ดู ผู้รู้ผู้เห็น เห็นธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น เห็นธรรมชาติที่มันตั้งอยู่ และสุดท้ายเห็นธรรมชาติที่มัน ดับไป ตัวตนที่แท้จริงมันไม่มีเลย ตัวตนที่เราเห็นเป็นอยู่มันเพียงแต่ สมมุติของธรรมชาติเท่านั้นเอง อาตมาเข้าใจว่าเจ้าชายสิทธัตถะ คงจะเข้าใจตรงนี้แล้วก็เห็นตรงนี้ จึงทำให้สำเร็จเป็น พระพุทธเจ้าได้ นี่ก็คือ อาตมาอยากจะบอกสรุปรวมว่านี่ก็คือสิ่งที่ อาตมาเข้าใจ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจ ให้กับผู้ที่ฝึกปฏิบัตินั่นเองว่า อุปสรรคปัญหาต่างๆนั้นก็คือพญามารนั่นแหละครับ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีขึ้นก็เพราะความคิดปรุงของเรานั่นเอง เพราะความคิดปรุงเราไปให้ค่ากับความคิด ว่า มีอะไรเป็นอะไร ที่เราได้ดีมีเป็นที่เราเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนแล้วแต่ความคิดปรุง มันเป็นสิ่งเสมือนจริง แต่มันไม่ใช่ของจริง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นแต่เพียง ธาตุตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นเท่านั้น เพราะว่าเราไปให้ค่า เราไปให้ความหมาย จึงเกิดเป็นขึ้นมีขึ้น จึงเกิดเป็นทุกข์นั่นเอง ถ้าเราไม่ได้ไปให้ค่า เราทำตัวเป็นผู้ดู ถ้าจิตของเรา เป็นผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นได้ จิตของเราจะกลายเป็นจิตพุทธะ แบบที่ เคยได้ยินมาแล้วครับ จิตทุกดวงมีความเป็น พุทธะ จิตทุกดวงมีความเป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง เพราะว่าความรู้ทุกความรู้แล้วครับ ดวงจิตย่อมเป็นธาตุชนิดหนึ่ง หรือว่าธาตุของความรู้ ธาตุของความรู้เนี่ย ทำให้เกิดมีขึ้น เข้าใจ เห็นแจ้งอะไรขึ้นก็ด้วยดวงจิตแห่งพุทธะที่เข้าใจ ดวงจิตของพญามาร พญามารก็มี พญามารก็คือความคิดที่ปรุงเป็นชอบเป็นชัง เป็นตัวเป็นตนนี่แหละ พญามารมันมีตัวมีตน แต่ว่าความเป็นพุทธะ ไม่มีตัวไม่มีตนแล้วครับ มันมีแต่ความรู้อย่างนั้นเช่นนั้นเอง นะ ถ้าเราเป็นผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นได้ เราจะ ข้ามพ้นวัฏสงสาร เพราะว่าถ้าตราบใดที่เรายังมีความคิดปรุงไปให้ค่ากับความคิด จิตของเราที่มีความคิดปรุงให้ค่าให้ราคานั่นแหละครับ เป็นอวิชชา เป็นตัวนำจิตให้ไปเกิด แต่ ดวงจิตที่เป็นเพียงผู้รู้ผู้ดูผู้เห็น อย่างที่มันเป็น ดวงจิตที่เป็น ผู้ ดูผู้รู้ผู้เห็นนี่แหละครับ คือดวงจิตแห่งพุทธะ ดวงจิตของพุทธะนั้นเมื่อเกิดขึ้นก็ย่อมดับลง มันจะเป็นความดับเย็น หรือว่าที่เขาเรียกว่าพระนิพพานนั่นเอง ดวงจิตที่ ตื่นรู้เบิกบาน ดวงจิต ดวงนั้น จะ ดับลง ดับเย็นเป็นเช่นพระนิพพานนั่นเอง ครับวันนี้ก็ธรรมะก็อาตมา พูดอย่างที่อาตมาเข้าใจ อาตมาก็พูดอย่างที่อาตมาได้มีประสบการณ์ นั่นแหละครับ คือทำให้เรา รู้อย่างที่เรา เข้าใจ จะจริงเท็จอย่างไร ไม่มีใครบอกเราได้แล้วครับ เราต้องรู้ได้เฉพาะตน ฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กัน ในการฝึกปฏิบัติธรรมแล้วครับ ใคร พ้นทุกข์ ใคร ไม่เป็นทุกข์ เมื่อมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นมา มีมาในชีวิต เมื่ออุปสรรคปัญหาความทุกข์เกิด ขึ้นมาในชีวิตแต่ว่าเราไม่เข้าไปเป็นทุกข์ ตรงนั้นเรียกว่าเรา ได้รับผลจากการปฏิบัติแล้วครับเป็นกำลังใจให้กับนักปฏิบัติทุกท่านที่ได้มี โอกาสได้รับ ฟังคลิปนี้เจริญพรวันนี้ขอฝากไว้นำไปพิจารณานะครับ นี่ก็คือ เป็นเหมือนคำพูดที่ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกัน นะ แต่ว่า ใครที่จะได้รับผลก็ด้วยการนำไปฝึก ปฏิบัติ จะรู้ได้เฉพาะตนครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคำพูดนั้นก็เป็น ภาษาที่จะสื่อภาวธรรมที่เกิดขึ้นที่เข้าใจขึ้น ได้ให้เข้าใจ แต่ว่าผลจริงๆก็อยู่ที่แต่ละคนปฏิบัติครับ ไม่ใช่ผลจากความคิดรู้ แต่ว่าขอให้เป็นผลที่เกิดจากการปฏิบัติแล้วรู้ เห็นตามความเป็นจริงเจริญพรวันนี้ก็ฝากไว้นำไปพิจารณาเจริญพร